ทุกคนว่ามันจะเรียงไหมสีรุ่นเรียงอ่ะเจ็ดแต้มโอเคเจ็ดแต้มก็อยู่อ่ะ
เจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้มชนกับเจ้านะทุกคนนะโอ้โห วัดวาวัดวาวัดวาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆตอนนี้เราก็ยังได้อยู่นะทุกคนนะโอ้ไม้นี้สีขอยี่สิบเลยแล้วกันอืมป๊อกแปดสองเด้งจอดเลยจอดเลยแหละโอ้โหป๊อกแปดสองเด้งเนี่ย
ไพ่แปด
ไม่พิลี้พิไลโอ้โห จบแบบสวยงามเลยทุกคนเออ ป๊อกแปดสองเด้งเออ รอบนี้บวกมาสามสิบแปดบาทเอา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  ทุนยี่สิบบาทเอ้ยไปกันต่อ ปัวปังเวอร์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไพ่ป๊อกเด้งค่ะจะอยู่ที่ค่าย เอ็ม ที Poker นะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ น้องพกทุนมายี่สิบบาทค่ะเริ่มจากยี่สิบ มาดูกันว่าป๊อกเด้งปั้นทุนยังไงให้รอดค่ะทุกคนค่ะน้องสีขอไปห้องแรกก่อนเลยนะเพราะว่ารอบนี้ก็คือทุนยี่สิบบาทเลยเออเพราะว่า แทงขั้นต่ำสองบาทค่ะทุกคนค่ะเออเกมนี้ค่ะ มาเปิดเลยอุ้ยเจ็ดแต้มโอเคเจ็ดแต้มสีอยู่นะ เออสีอยู่นะมาดูกันว่าป๊อกเด้งปั้นทุนยังไงให้รอดฉบับสีค่ะโอ้โหไม้แรกก็สวยงามเลยนะทุกคนโอ้โหกินเจ้าค่ะเจ้าสี่แต้ม
เจ็ดแต้ม
ทุนน้อยของสีนะวันเนี้ยเออสีก็จะค่อยๆไล่ไปแล้วกันโอ้ย ห้าแต้มสองเด้งเรียกนะทุกคนนะเออวิเก้าหลังอ้าวเก้าหลังสวยโอ้ยเจ้าสามแต้มกินเรียบค่ะทุกคนเออสวยงามสวยงามนะ
เก้าแต้ม
โอ้โหสองไม้แรกนี่ก็ หวานเจี๊ยบเลยทุกคนเอ้ยมา รอบนี้สีขอขยับไปที่ ห้าบาทก่อนนะทุกคนเนาะค่อยๆไล่ไปโอ้ยเจ็ดแต้มนี่สวยนะเอออยู่เลย สี่สามนี่ห้านี่ไปนู่นละเออไม่ไม่คงไม่มาละอุ้ยเอาแล้ว
เจ็ดแต้ม
สามรอบรวดเลยนะทุกคนนะโอ้โห เจ้าสามแต้มเราเจ็ดแต้มเรากินเจ้านะทุกคนนะโอ้ยกินรอบวงเลยทุกคนเอ้ยโอ้ฝั่งนี้ฟูเฮานะ ปังๆเลย อือเกมไพ่ป๊อกเด้งนี่ก็คือเล่นง่ายเล่นไวเล่นกับคนจริงไม่มี เอ ไอ นะทุกคนนะโอ้โหห้าบาทเหมือนเดิม
ศูนย์แต้ม
เดี๋ยวอือหือ เจ้าปอกเก้าไม่เป็นไรค่ะเออไม่เป็นไรสูสีวัดวากันค่ะทุกคนค่ะโอ้โหเจ้าปอกเก้าเราต้องยอมเจ้านะโอ้โหรอบนี้สีขอขยับมาที่สิบบาทก่อนละกันเพราะว่ารอบที่แล้วก็คือเราเสียนะเราก็ทบเลยรอบนี้เออเราเสียปุ๊บเราทบปั๊บค่ะทุกคนค่ะค่อยๆทบไปนะโอ้ยหกแต้มหกแต้มอยู่หกแต้มสวยอ้าเจ้าบอดค่ะทุกคน
หกแต้ม
โอ้โหสวยงามนะช็อตนี้กินรอบวงอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเออเฮ้ยปั้นไปเรื่อยๆเทคนิคของสีคือปั้นไปเรื่อยๆค่อยๆปั้นนะทุกคนนะไม่ต้องรีบต้องร้อนนั่นไง
ไพ่เก้า
โอ้โห พอเก้าสองเด้งเจ้าก็สองเด้งนะเสมอกันเลยทุกคนโอ้โหมันอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ โอ้ย สิบบาทเหมือนเดิมทุกคนยังยึดสิบบาทเหมือนเดิม ทุนน้อยเนาะ
ไพ่เก้า
สายทุนน้อยงบน้อยค่อยๆปั้นค่อยๆไล่ทุกคนค่ะเออค่อยๆไปอย่าเพิ่งใจร้อนทุกคนค่อยๆไปนะอุ๊ยเจ็ดแต้มนั่นสวย โอ้ สวยเลยสวยเลยโอ้โหตอนนี้ก็กำไร หนึ่งเท่านั้นทุกคนโอ้โหสิบบาทเหมือนเดิมค่ะเฮ้ยมันเรียงไหม ทุกคนว่ามันจะเรียงไหมสีรุ่นเรียงอ่ะเจ็ดแต้มโอเคเจ็ดแต้มก็อยู่อ่ะ
เจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้มชนกับเจ้านะทุกคนนะโอ้โห วัดวาวัดวาวัดวาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆตอนนี้เราก็ยังได้อยู่นะทุกคนนะโอ้ไม้นี้สีขอยี่สิบเลยแล้วกันอืมป๊อกแปดสองเด้งจอดเลยจอดเลยแหละโอ้โหป๊อกแปดสองเด้งเนี่ย
ไพ่แปด
ไม่พิลี้พิไลโอ้โห จบแบบสวยงามเลยทุกคนเออ ป๊อกแปดสองเด้งเออ รอบนี้บวกมาสามสิบแปดบาทเอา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  ทุนยี่สิบบาทเอ้ยไปกันต่อ ปัวปังเวอร์ รอบนี้สีก็ ไล่มาแล้วนะจากสิบอ่ะรอบนี้ห้าสิบเลย ห้าสิบจบ
ไพ่แปด
ไม่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วป๊อกแปดสองเด้งเจ้ากับป๊อกแปดสองเด้งสู ตาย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 ไปกันต่อ เบ็ดนี้ห้าสิบบาทครับโอ้โห จากทุนยี่สิบบาทถือว่าเป็น ลุย อย่านะ ศูนย์แต้มสองเด้งเหรอ ก้าวหลังได้ไหมโอ้ยหกแต้มอ้าวสวยทุกคนสวยอุ้ยนั่นไง
หกแต้ม
โอเค ปิดจบอย่างสวยงามนะหกแต้มกินเจ้าสองแต้มทุกคนโอ้โหบวกมาสี่สิบเจ็ดบาทอ้าวอ้าวอ้าวทุนยี่สิบตอนนี้กำไรมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเออวิธีปั้นยังไงให้รอดนะทุกคนนะป๊อกเด้งอ่ะดูเป็นวิธีอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ค่ะคร่าวๆค่อยๆปั้นค่อยๆไล่เอออย่าไปใจร้อนอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะส่วนใครอยากลิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรืออยากให้สีทำทุนเท่าไหร่อีกคอมเมนต์ใต้ล่างนะคะพี่ๆแล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ